อาจารย์เห็นภาพเมื่อวานนี้เป็นยังไงบ้าง
โอ้โห พี่ขอบคุณผู้คนทั้งหลายที่ออกไป
<laughs>
เพราะว่าเจตจำนงของพวกเขาชัดเจน
อืม
ก็คือเขาคิดว่านายกรัฐมนตรีคนนี้ ไม่มีความเหมาะสมด้วยประการทั้งปวง
ครับ
ในการที่จะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยอีกต่อ
อืม
นะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่เริ่มเข้ามา เป็นนายกรัฐมนตรีนั้นคนเขาก็ ไม่พอใจอยู่แล้ว เพราะว่าเขามองว่ามันไม่ใช่
ใช่ ใช่
มันไม่ควรจะเป็นอย่างนี้
ตั้งแต่แรกแล้วนะ
สถานการณ์ประเทศไทยมันไม่ควรจะเป็นอย่างนี้ ที่ฝรั่งเขาบอกว่า Thailand deserve better
อืมควรจะดี
ประเทศไทยควรจะได้อะไรที่ดีกว่านี้ ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วเธอก็ทำงาน ตุปัดตุเป๋ ขี้เรมาโดยตลอด ไอ้จะมีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีกินมีใช้ไปด้วยกันอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ได้
อืม
เขาก็ไม่พอใจ ปัญหาก็ไม่ได้แก้ การพัฒนาก็ไม่มีนะ การเมืองก็วุ่นวาย เศรษฐกิจก็ตกต่ำ ต่างประเทศก็ขายหน้า แต่ในที่สุดแล้วเนี่ยมันก็เกิดเจอ เชือกเส้นสุดท้าย
อืม
เส้นที่ว่านี้ก็คือ นะคะ เส้นที่ ไปพูดจาเป็น private conversation
อ่า
กับคุณอา
คลิปคลิป <chuckles>
ซึ่งตรงนี้เนี่ยพอหลายคนฟังแล้วยังไงยังไงก็ตีความ
ครับ
ว่าเป็นการขายชาติ
อืม
คุณไปเรียกตัวคุณเองกับต่างชาติว่าเรา
อืม
ซึ่งแสดงว่าเป็นพวกเดียวกัน
ใช่
คุณไปมองว่าทหาร รั้วของชาติ ผู้ปกป้องประเทศ เป็นฝ่ายตรงกันข้าม
อืม
จะเรียกเป็นฝ่ายศัตรูก็ได้ คุณไปนินทาเขาว่าที่เขาพูดจาอะไรก็ตาม มันไม่มีสาระที่ต้องฟังต้องเชื่อ เพราะมันเป็นการพูดเท่ๆ
อืม
พูดอะไรไปก็ไม่ได้ทำล็อกอะไรทำนองเหล่านี้เป็นต้น
ครับ
คนเขาก็ตีความเลยว่าการกระทำอย่างนี้มันคือการขายชาติ
อืม
โดยเฉพาะยิ่งคำสัญญาที่ว่าคุณอาอังเคิลอยากได้อะไรเดี๋ยวหลานจัดให้
<chuckles>
ซึ่งหลายคนก็รู้สถานการณ์เวลานี้อยู่ว่าคุณอาอยากได้อะไร
ใช่
คุณอาอยากได้ดินแดนของไทย
อืม
แล้วหลานจะจัดให้เหรอถ้าหลานจัดให้หลานก็ขายชาติเป็นกบฏนะ ทำผิดมาตราหนึ่งหนึ่งเก้านะ เสร็จแล้วเนี่ยพอเรื่อง ออกมาแบบนี้ มันก็ยากจะปฏิเสธใช่ไหมคะ
ครับ
เออก็มันเสียงจริงอ่ะ มันน่าจริงเสียงจริงจะเถียงยังไงเขาเองจึงจำเป็นจำใจต้องยอมรับ
ยอมรับเอง อืม
แต่ก็ยังแถอีกว่ามันเป็นยุทธศาสตร์ของการเจรจา เออ ซึ่งต่อมาเนี่ย สมเด็จเดโชวุ้นเส้นเขาก็ออกว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องของการเอ่อยุทธศงยุทธศาสตร์เจรจาอะไรทั้งสิ้น
ครับ
เขาก็ออกมาแฉในวันหลังต่อมาว่าเนี่ยนะ ผู้นำของคุณน่ะ เป็นกบฏต่อชาติ
อืม
เพราะผู้นำของคุณ ทำตัวอยู่ตรงกันข้ามกับทหารผู้ปกปักรักษาประเทศ
อืม
ผู้นำของคุณ นินทา ทหาร สมเด็จเดโชวุ้นเส้นเขาพูดเองอ่ะ
ครับ
แล้วคุณจะมาแถอีกว่ามันเป็นยุทธศาสตร์การเจรจาได้อย่างไรล่ะ เสร็จแล้วเขาก็เลย เรียกร้องกันในสื่อต่างๆทั้งออฟไลน์และออนไลน์ ไปเถอะ ลาออกไป
อืม
นะ จะยุบสภาจะลาออกหรือจะอะไรก็แล้วแต่แต่คุณน่ะไม่ควรจะอยู่อีกต่อไปแล้ว แล้วตอนนี้คุณชัยเกษมก็ลุกขึ้นมาแสดงความแข็งแรงไปตีกงตีกอล์ฟให้ดู
อยู่ดีก็โผล่มาเลย
อ่า เขาบอกเมื่อชาติต้องการก็พร้อมอ่ะเขาก็ว่างเขาอยู่แบบนั้น
อืม
เพราะฉะนั้นในเมื่อยังมีคุณชัยเกษมอยู่ แล้วคนเขาเรียกร้องให้คุณไปคุณก็น่าจะไปใช่ไหมคะ
ครับ
ขณะเดียวกันประชาชนก็มีความหวัง ว่าพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ย จะมองเห็นว่านายกรัฐมนตรีนั้นทำผิดต่อประเทศชาติ ก็น่าจะเลิกที่จะหนุนต่อไป
อืม อืม
น่าจะมีการถอนตัวออกไป แต่ปรากฏว่า มีพรรคภูมิใจไทยพรรคเดียวที่ถอนไป แต่ก็อาจจะไม่ได้ถอนด้วยเหตุการณ์ที่ คุณหนูไปทำตัวขายชาตินะอาจจะถอนด้วยความโกรธเรื่องเอามหาดไทยไปก็ได้
อืม
อาจจะถอนด้วยเหตุใดก็แล้วแต่ แต่เอาเป็นว่าประชาชนก็พอใจแหละที่ภูมิใจไทยถอยไป
อ่าครับ
แต่ความหวังที่เข้มข้นและรุนแรงมาก คือความหวังพรรครวมไทยสร้างชาติซึ่งพูดตลอดเวลาว่าเป็นพรรค
อืม
ดี เอ็น เอ ลุงตู่
อ่าใช่
ประชาชนก็มีความหวังสิ ใช่ไหมคะ
ครับ
คือถึงแม้ว่าพรรคอื่นๆอย่างเช่นชาติไทยพัฒนาประชาชาติ นะคะ ใครจะอยู่ต่อใครจะร่วมเนี่ยไม่มีคนเขาหวังอะไรมากมาย
อืม
แต่สำหรับรวมไทยสร้างชาติเนี่ยก็หวังอย่างมาก
ครับ
เขาหวังรวมไทยสร้างชาติเป็นอย่างมาก แต่เสร็จแล้วรวมไทยสร้างชาติก็ดันมีศึกในอีกสามสิบหกคนแบ่งเป็นสิบแปด สิบแปด
เออ
ผู้คนก็รอฟังการแถลงว่าพรรคจะเอายังไงกัน แต่ในที่สุดก็ไม่มีการแถลงที่ชัดเจน
อืม
มารู้ก็อีตอนที่ไปยืนถ่ายรูปยิ้มแฉ่งกันนะว่า พรรคไหนยังอยู่บ้าง อ่ะ ในเมื่อตัวคุณหนูก็ไม่ลาออกไม่ยุบสภา นะคะ พรรคร่วมเองก็ไม่ได้ช่วยให้ประชาชนมีความหวังกับประเทศ มันก็ไม่มีอะไรดีไปกว่าจำเป็นต้องออกมาไล่
อืม
แต่จริงๆเนี่ยเขาก็พยายามจะไล่ด้วยกระบวนการ ตุลาการพิวัตรนะ
ครับ
เขาก็มีการยื่นคำร้อง เขาก็มีการฟ้อง
อืม
แต่สิ่งต่างๆนานาเหล่านี้มันไม่ทันใจ เพราะว่าประชาชนเขาคิดว่านายกคนนี้อยู่อีกแค่วันเดียวก็ทำความเสียหายของประเทศชาติได้
อืม ควรจะออกตั้งแต่วันนั้นเลยแหละโดยหลักการ
เออ
อืม
คือจะรอจนกว่ากระบวนการสืบสวนไต่สวนเสร็จสรรพเรียบร้อยมีข้อวินิจฉัยตัดสินออกมาเนี่ยเขาคิดว่าประเทศชาติจะเสียหาย
ครับ
ถูกไหมคะ แถลงการแล้วยังแถลงแล้ว ยื่นจดหมายโดยตรงหรือยังยื่นแล้ว
อืม
นะคะ อ่ะ สื่อมวลชนออฟไลน์ มีการพูดวิพากษ์วิจารณ์อยากจะให้ออกไหมพูดแล้ว ในโซเชียลมีเดียนั้นโพสต์กันว่ายังไง ก็โพสต์ขอให้ออกแล้ว
อืม
ก็สารพัดแล้วอะ แต่ไม่ไปอะ พรรคร่วมก็ไม่ถอยอะ
เออ
ใช่ไหม ขนาดมีคนปล่อยข่าวว่าเนี่ยการที่คุณสุชาติชมกลิ่นไปนั่งเป็นมทสามเนี่ยนะครับคุณพีรพันธ์ไม่พอใจขู่จะถอนออกเอาโฆษกออกมาเลยไม่มีไม่มีพรรครวมไทยสร้างชาติไม่ทำอย่างนั้น มันเป็นเรื่องตกลงกันแล้ว คุณชัชชาติจะนั่งตรงไหนมันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่จะพรรครวมไทยสร้างชาติจะต้องมาทำอะไรแบบนั้นอ่ะ ก็ยิ่งยืนยันไปใหญ่แล้วประชาชนจะคิดยังไงล่ะ
อืม
คือไม่สามารถจะหวังกระบวนการใดๆได้แล้วกระบวนการทางสภาก็ไม่ได้กระบวนการทางการเมืองก็ไม่ได้กระบวนการทางตุลาการพิวัตรก็นานเกินไป
ครับ
สุดท้ายก็ตัดสินใจ รวมตัวเป็นคณะ คนไทยที่รักชาติ
อืม
สีนั้นสีนี้มารวมกันหมด พันธมิตรสีเหลืองก็มา นปชสีแดงก็มา สลิมหลากสีก็มา
อืม
นะกปปสก็มา ผู้คนที่ไม่เคยยุ่งเกี่ยวเลยก็มา
ก็ออกมา <chuckles>
สุดท้ายเขาก็นัดหมายกัน
ครับ
พอนัดหมายกันก็โอ้โหผู้คนคาคร่ำ เต็มรอบอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
อืม
นะครับ มีการจัดการที่เป็นมืออาชีพ มีการจัดตารางเวลา ใครจะขึ้นพูดตอนไหนอย่างไรกี่นาทงนาทีเพื่อที่คนติดตามสนใจอยากจะฟังใครคนไหนก็จะได้จัดตารางตัวเองได้อย่างถูกต้อง
อืม
หรือใครจะไปร่วมช่วงไหนตอนไหนอย่างไร ฝนฟ้าพรำลงมาอย่างหนักก็ไม่ได้ถอย
ครับ
คนพูดก็พูดบนเวทีเปียกฉ่ำกันไปเลย คนฟังก็หลบบ้างไม่หลบบ้างก็ยังเนืองแน่นอยู่จนกระทั่งสามทุ่มกว่าตามเวลาที่กำหนด นี่คือเหตุผลทำไมเขาถึงออกมา คือมันไม่มีใครหรอกนะที่อยากจะมาอยู่ที่ถนน ให้มันร้อนให้มันเปียกให้มันแฉะ แล้วก็อาจจะต้องสร้างความลำบากให้กับผู้คนที่สัญจรด้วย
อืม
แต่มันไม่มีหนทางแล้วไง
ครับ
ต้อง แม้จะมีคนบางคนเรียกหารัฐประหาร แต่ก็มีคนจำนวนมากไม่เห็นด้วยกับรัฐประหารเพราะมันจะส่งผลต่อภาพลักษณ์ของประเทศในสายตาประชาคมโลก
อืม
ส่วนทหารเองเขาก็ไม่อยากทำ
ครับ
เขาต้องการเป็นรั้วของชาติ เขาไม่ได้อยากจะได้อำนาจ แต่ปรากฏว่าพรรคประชาชนหัวหน้าพรรค ยังมาบิดเบือนอีก
โอ้ <chuckles>
ยังหาหาว่าพวกที่ออกมาเนี่ย เรียกหารัฐประหาร
อืม
นี่คุณมโนหรือว่าคุณไม่เคยติดตามข่าวสารเลยว่าเขาพูดอะไรกัน
อืม
ต้องคนที่เขามานี่เขาพูดชัดเจนนะว่าเขาไม่ต้องการรัฐประหารเขาต้องการไล่
ครับ
เขาต้องการให้รัฐบาลโดยเฉพาะคุณหนู ให้ดูปรากฏการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น
อืม
นะ มีกี่หน่วยงาน มีกี่กลุ่ม มีกี่พวก มีกี่สี ที่เขาออกมารวมตัวกันอยู่บนถนนตรงนี้ และวิธีการของเขาในการที่จะบอกคุณหนูไปซะเถอะเนี่ยมันไม่ได้มีวิธีการเดียวเขาทำมาเยอะแล้ว
อืม
แต่วิธีการไหนมันก็ไม่ได้ผลนะต้องเนี่ยเขาทำยังไงล่ะ เขาก็เลยต้องตัดสินใจว่าอ่ะลงถนนก็แล้วกัน
เป็นการแสดงออกนะอาจารย์
มันเป็นการแสดงออกแต่ไม่ใช่เป็นการเรียกหารัฐประหารอย่างเช่นหัวหน้าพรรคประชาชนออกมาพูด
อืม คนละเรื่องเลยอืม
คุณจะกลัวทหารอะไรนักหนา
<chuckles>
คุณจะมีอคติอะไร กับทหารอะไรนักหนา
อืม
เมื่อก่อนเนี่ยหัวหน้าพรรคคนเก่าคุณถามทหารมีไว้ทำไม
อ่าใช่
ไปรบก็ไม่มีทางชนะ
อืม
ตอนนี้มาพูดอีก ทหารมีไว้ปกป้องไม่ได้มีไว้ปกครอง
อืม
ก็เขาก็ไม่ได้คิดจะปกครองถ้าแม้นว่า รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งไม่มีการคอร์รัปชันที่ทำให้ประเทศชาติเสียหายใช่ไหมต้อง
ครับ
เขาชอบพูดแต่ว่ารัฐประหารไม่ดีแต่เขาไม่เคยพิจารณาเลยว่าเหตุที่ทำให้ทหารจำเป็นต้องออกมารัฐประหารคืออะไร
อืม มองตัวเองก่อนดิเออ
เออ แล้วเขาไม่เห็นเหรอว่าประชาชนเนี่ย เห็นด้วยและชื่นชมทหารที่ออกมาทำรัฐประหารสองครั้งในปีสี่เก้าและปีห้าเจ็ด
อืม
คือมันรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งตามครรลองของประชาธิปไตยมันไม่ไหวแล้วไงต้องเขาต้องต้องออกมา
อ่า
แต่รอบนี้เนี่ย ประชาชนที่ก็ออกมาเขาก็รู้ว่ามันไม่ได้มีสถานการณ์ที่มีเหตุในการเพียงพอจะให้ทำรัฐประหารเขาก็ไม่อยากให้ทำ
อืม
ก็ขอร้องกันดีๆไม่ไปก็ต้องออกมาไล่แบบนี้ ทหารเองก็ก็ไม่เห็นสถานการณ์ว่ามันเหมาะเจาะที่เขาจะต้องออกมาทำรัฐประหารเขาก็ไม่อยากจะทำ
ใช่
แต่เขาต้องการอยากจะได้อำนาจในการตัดสินใจการเอเรื่องของกรณีพิพาท
อืม
คนละประเด็นนะ เออ
คนละเรื่องกันจริง
เขาต้องการสั่งปิดพรมแดนได้เขาต้องการที่จะ มีมาตรการต่างๆตามขั้นตามตอนจาก น้อยไปหามาก
อ่าครับ
เออ พรรคประชาชนยังบอกอีก นายกนั้นเอาอำนาจนี้ไปอยู่ในมือทหารได้ยังไงเอา
<chuckles>
นี่ไม่ได้ศึกษาสถานการณ์เลยนะ ไม่เข้าใจว่ากฎอัยการศึกคืออะไรไม่เข้าใจว่าอำนาจของทหารกับอำนาจของรัฐบาลพลเรือนนั้นเนี่ย ในช่วงเวลาต่างกันบริบทต่างกันนั้นอำนาจอยู่ที่ใครนั้น ไม่ศึกษา แต่มีอคติกับทหาร
อืม
พูดจาอะไรก็ตำหนิทหาร แล้วก็กลัวทหารแบบอื้อหือ
ลนลานลนลาน <chuckles>
ใช่ แล้วก็กลัวมากที่ทหารจะมาทำรัฐประหารซึ่งทหารเขาก็ประกาศเขาไม่อยากทำเขาไม่ต้องการทำและประชาชนที่ออกมาเดินขบวนลงถนนไล่ก็ไม่ได้ปรารถนาให้
ครับ ใช่ใช่
มีการทำรัฐประหาร
อืมใช่ครับ
คุณอย่ามาบิดเบือนได้ไหม พูดจาอะไรนี่พินิจพิจารณาสถานการณ์และปรากฏการณ์ให้มันชัดเจนก่อนพูดได้ไหม
อืมอืม
เออ มิน่าแหละมันถึงต้องมีเพจว่าตั้งแต่นู่นน่ะ พรรคก้าวไกลโกหกอะไรจนถึงปัจจุบันนี้พรรคสีส้มโกหกอะไร
อ๋อ
เออทำไมไม่มีพรรคกปปสโกหกโกหกอะไรพันธมิตรโกหกอะไรนปชโกหกอะไร ทำไมมีเพจของคุณอยู่เพจเพจเดียวอ่ะ
เออ <laughs> น่าคิด
เออแล้วมีสมาชิกพรรคไหนบ้างไหมที่เป็นพินอคคิโอจมูกยาวนะ
น่าคิดนะ อืม อืม
ก็มีแต่พรรคคุณน่ะ
ครับ
เพราะยังคุณยังไม่รู้ตัวอีกเหรอว่าเขามองว่าคุณเป็นพรรคโกหก
อืม
เป็นพรรคบิดเบือนสถานการณ์ เป็นพรรคที่มีอคติกับทหาร เป็นพรรคที่กลัวรัฐประหารโดยที่ไม่มองเหตุมองผลว่า ทำไมบางช่วงบางตอนบางเวลานั้นรัฐประหารกลายเป็นความชั่วร้ายที่จำเป็นเพื่อจะมาปราบความชั่วร้ายที่มันร้ายกว่า
อืมอืม
อ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้พี่ก็ชี้เห็นแล้วนะ ว่าทำไมต้องออกมาไล่
อ่า
แล้วก็ชี้เห็นแล้วนะว่า
ครับ
มิได้ปรารถนาให้มีการทำรัฐประหารใดๆทั้งสิ้น แต่อยากให้ตัวนายกรัฐมนตรีนั้นมีสำนึก
อืม
แล้วก็เห็นแก่ประเทศชาติ ลาออกไปหรือไม่ก็ยุบสภา แค่นั้นแหละค่ะ
ครับได้ครับเอาละครับขอบคุณครับอาจารย์ครับสวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ